ันตีนี้ดีกว่าครับ มีเวลาแค่หกวันเองการันตี L L F นะ นี่ไงโบลี่มาแล้ว แล้วก็ฟิวชั่น
Yeah, I just wanna be the greatest. Everybody knows my name, shit. I'ma have this whole fucking game list, spitting with the same wit. And I'm gonna be famous. Ain't nobody able to delay this. Coming up, I had a vision to make it. Never wanted to be nothing, always wanted.
โอเคครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม Dragonball Legends นะครับผม การตั้งค่าก็ตามนี้เลยครับ แล้วเราก็กดโอเคเลยครับ แล้วก็กด yes ครับ โอเค แล้วก็กดนี่ครับผม ฝั่งขวามือครับ สีส้มนะ กดเสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกสองถูกไปเลยครับสองอัน มันจะเขียนว่า ไม่รู้มันแปลว่าอะไรนะ พี่ก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ <laughs> ก็กดโอเค แล้วก็นี่ครับ มันถามว่าเราจะใช้ภาพ High หรือใช้ว่า Low แล้วก็กดไปคำว่า High ไปเลย แล้วก็ฝั่งนี้นะครับที่เราติ๊กมันจะบอกว่ามีรหัสอยู่แล้วหรือเปล่าในการล็อกอิน เราไม่มีนะ เราเป็นผู้เล่นใหม่ เราก็กดนะครับ Start New Game เลยครับ ในขณะที่เรากดไปปุ๊บมันจะขึ้นหน้านี้ เราก็ลากจิ๊กซอว์นะมาไว้พื้นที่ที่ในควรกำหนด แล้วเราก็กดโอเคไปสองคำถามนี้นะครับ มันจะถามว่าเราจะดาวน์โหลดแบบเต็มตัวเกมเลยไหม หรือว่าดาวน์โหลดเฉพาะ Data ที่จำเป็น เราก็ดาวน์โหลดเฉพาะ Data ที่จำเป็นนะครับผม เรายังไม่ดาวน์โหลดอ๋ออันนี้เราก็รอเต็มนะ พอเราโหลดเสร็จนะครับ มันจะเข้ามาหน้านี้นะ อันนี้เป็นการสอนนะครับ เป็นการ training นะครับผมสำหรับอันนี้เราก็กดตามที่เขามันสอนไปเลยนะนี่ครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา เลื่อนไปด้านข้าง อ่า อันนี้คือเราต้องถอยถอยหลังสุดนะ แล้วก็ซ้ายสุดสุดขวาสุด <laughs> แล้วก็ไปข้างหน้าสุด มันจะผ่านนะครับ บางทีแบบ เอ้ย เราเลื่อนไปสุดพวกมันจะไม่ได้นะ อ่ะ นี่มันบอกให้เราต่อย อ่ะ เราต่อย เรากดแท็บชาร์จไป พุ่งชน อ่ะ เห็นไหม ปล่อยพลังทิกหนึ่งที โอเค กรูส เนื้อเรื่องมันคุยอะไรกันไม่รู้ กดข้ามไปเลยครับ อ่ะ เป็นการเช็คพลังครับ เพราะว่าการ์ดแต่ละการ์ดมันต้องใช้พลังนี้ในการใช้งานนะครับ โอเค แล้วก็ทำตามที่มันสอนนะครับ นี่ครับ ถ้ากดสอง สองครั้งต่อเนื่องมันก็จะเบิ้ลการ์ดไปเลย โจมตีแบบต่อเนื่องไปเลย ตอนนี้เป็นฝ่ายถูกโจมตีมากนะครับ ตอนนี้เลือดเราลดไปแล้ว อันนี้เขาก็คุยอะไรกันไม่รู้ครับ อันนี้คือการ์ดฟ้านะ เป็นการ์ดที่ค่อนข้างมี damage ที่หนักหน่วงพอสมควรครับ อ่า จบการ train เบื้องต้นไปแล้วนะครับตรงนี้เราก็กด skip ครับ เราไม่ดู movie นะ เราไม่ดูภาพนะครับ เมื่อเข้ามาในหน้านี้ครับ มันจะเป็นตัวละครชาร์ลอตนะครับผม เป็นการ train ชาร์ลอตอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็จะเจาะชงไอเชิงลึกมานิดนึงนะครับ โอเค การโจมตีก็จะมีช่วงท่านะครับ ที่งดงามครับ บานตะวันอะไรเงี้ย เอ้ย คนละเรื่องกัน <laughs> อันนี้เป็นการ์ดนะครับผม มันจะให้ดูนะครับ ในการใช้การ์ดนะครับผม ว่าพลังงานในการใช้มันจะเขียนอยู่ตรงมุมขวาของการ์ดแต่ละใบนะครับ ว่าใช้เท่าไหร่ และมันก็คุยกันอีกแล้ว เราก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้โจมตีครับ เป็นการโจมตีแบบแถบชนแถบนะ เป็นการโจมตีเหมือนกันแล้วบวกกันแล้วนี้ก็จะมีเกจวัดขึ้นมา แล้วเราก็มาวัดว่าใครจะกดได้เยอะกว่ากัน เราก็จะชนะการโจมตีนั้นไป แล้วก็เป็นการเปลี่ยนตัวละครที่ชนะสีนะครับผม นี่ครับมันจะขึ้นแบบนี้ จะเป็นลูกศรนะครับ อันนี้เป็นตารางนะครับในการชนะแพ้สีนะครับ มันจะมีสีพิเศษคือสีไอ แอล จี ที อะไรเนี่ยนะ เกจเมื่อเอ่อพลังงานที่เราจะใช้มันหมดเราก็กดปุ่มค้างไว้มันจะเป็นการชาร์จนะ ถ้ากดแท็บสองทีมันก็จะปล่อยพลังระยะไกลครับ อันนี้เราก็กดไปได้เลยครับรัวๆ เพราะว่าบอทมันให้เราผ่านด่านเห็นไหมเราก็กดรัวๆไปเลย ปั๊บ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 โอเค จบไปอีกหนึ่ง การ train นะครับ อ่า หลังจากที่เราครับผ่านการ train แล้วกด skip มาเราก็จะมาเข้าสู่หน้านี้ครับ อันนี้เป็นการตี story นะครับผม เป็นการเล่นในด่าน story เพราะว่า มันก็ต้องมา อธิบายเกี่ยวกับในตัวเกมเหมือนกัน เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร เกมนี้ถ้าเราไม่เล่น story เราก็จะได้มันมันจะไม่ปลดล็อกด่านพิเศษอย่าง พี วี พี หรือว่าอีเวนต์พิเศษนะครับ เราต้องเล่นด่าน story แล้วก็จะมีอีเวนต์มาให้เราทำอันนี้ก็เป็นการสอนอีกนิดนึงนะครับ ถ้ามีศัตรูโจมตีเราปัดซ้ายหรือปัดขวาก็ได้หนึ่งครั้งนะครับ มันจะมีเกจหลบ เราจะเป็นการหลบการโจมตีนั้นๆ อืม แต่ว่าถ้าเกจเรายัง ไม่สามารถที่ว่าไม่เต็มหลอดมันก็จะหลบไม่ได้ครับ เราก็จะรับการโจมตี แล้วก็เป็น Main Ability ของแต่ละตัวนะครับผมหรือว่า skill พิเศษครับ อันนี้ชาร์ลอตจะเป็นการฮิวเลือดนะครับ บางตัวก็อาจจะเป็น ulti หรือว่าจะเป็น buff ล้าง buff เพิ่ม buff อะไรก็แล้วแต่ หรือว่าจะฮิวเลือดเพื่อนร่วมทีมครับ อันนี้เป็นการ cover change ครับ ในขณะที่ตัวละครชาร์ลอตจะตายเรากดโงกุลมาปุ๊บมันจะเป็นการสลับตัวแล้วก็รับ damage แทนนะครับ ส่วนโงกุลนี่ครับพอกดปุ๊บมันจะไม่เป็นการฮิวเลือดเหมือนชาร์ลอตครับจะเป็น ulti พิเศษนะครับผมกดแล้วก็โจมตีใส่ศัตรูได้เลยครับ แล้ว ulti นี้ไม่ใช่การ์ดฟ้านะครับผมการ์ดฟ้าจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อ่าโบลี่มันก็กดเหมือนกันนะครับ เลือดมันจะขึ้นมาเต็มเลยเห็นไหม อ่า ต่อไปเป็นการเก็บดราก้อนบอลนะครับผมทุกการโจมตีครับ ถ้าการโจมตีการ์ดใบนั้น มีรูปสัญลักษณ์ดราก้อนบอลอยู่มุมซ้ายมือนะครับผมจะเป็นการเก็บดราก้อนบอลเพื่อใช้ Rising Rush เมื่อสะสมครบเจ็ดลูกแล้วนะครับผมมันจะเป็นสัญลักษณ์ Rising Rush ขึ้นขวามือแล้วเราก็กดในการโจมตี มันจะเป็นการโจมตีแบบประสาน และอันนี้จะเป็นการทายการ์ดนะครับผมเพื่อไม่ให้ตรงกับฝั่งตรงข้าม ถ้าเราทายตรงกันมันจะ cancel การประสานนี้ทันทีนะครับ อ่า แต่ถ้าเราทายเราเป็นฝั่งโดนเราทายถูกเราก็จะเป็น cancel ฝั่งตรงข้ามนะเออ อันนี้ก็เคลียร์ไปอีกแล้วนะครับ ง่ายๆอ่ะ ถ้าเราโดนเราต้องทายถูก แต่ถ้าเราเป็นคนกดใส่เขาเราก็อยากให้เขาทายถูกถัดมามันก็จะถามเรานะครับ กด skip อย่างเดียวครับ เพราะเราไม่รู้แปลว่าอะไร มันบอกให้เล่น story นี้ โอเค เราก็กดสตาร์ทเลยครับ ในขณะที่เรากดนะครับผม อ่า รู้สึกว่ามันจะมีตัวละครมาให้เราหรือเปล่านะ อ่า กดข้ามอย่างเดียวครับ โอเค นี้เราก็เจอกับอะไรอะอะไรแมนๆจำไม่ได้ละ เนี่ยจะมีกูรินกับหยางฉามานะ แต่นี้เราก็เล่นเป็นตัวละครชาลอตนะครับ มันจะมาให้เราลอง test เล่นตีกับบอทนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่เรานะครับชนะแล้วเราก็จะได้นี่ครับ เป็นเศษส่วนตัวละครหยำฉากับคูรุลินนะครับผม เพื่อเป็นตัวละครในการเล่นในด่านต่อไป อันนี้เราก็กดโอเคไปเลยครับ โอเคอย่างเดียว แล้วก็ไปในด่าน story นะ เน้นด่าน story ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ กดข้ามเลยนะครับ เนื้อเรื่องไม่ต้องครับ ขอบวกอย่างเดียวพอ <laughs> อ่ะ นี่เป็นการสุ่ม summon ไอ้นี้แนะนำว่า เอ่อให้กดตามนี้ไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวพี่ก็จะมาบอกท้ายๆว่าอันไหนสำคัญแล้วกันเนาะ อันนี้ก็มีแนะนำอยู่แล้วก็ปล่อยไปเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่เราเล่นมาสักพักนึงนะครับผมเราก็นี่ครับมันจะมีด่านเด้งครับ unlock ครับ เหมือนปลดล็อกนะครับ ถ้าเราเล่น story ถึงจุดจุดใดจุดหนึ่งแล้วครับ อันนี้เป็นการรับ quest นะ เป็น quest ของ เอ่อชาร์ลอตนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ไม่ใช่ของผู้เล่นเก่านะ อันนี้มันจะรับได้แค่ครั้งเดียวนะครับ มันก็บอกว่าเล่นถึงด่านไหน ด่าน part หนึ่ง book ที่เท่าไหร่ ตรงไหน อ่า เราก็กดรับออไปเลยครับ กดรับออไปเลย โอเค พอเรากดเสร็จแล้วครับเลเวลมันก็จะเด้งมาที่เลเวลเก้าแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เราก็จะเข้าไปกด story ได้แล้ว แล้วก็มีด่านที่เราไป เล่นอะเล่นได้เองหรือว่า ไปทำอะไรก็ได้ แต่อันนี้พี่จะมาสอนการตั้งค่านะครับผมมาที่นี่ครับ นี้ซาวนี่เกี่ยวกับระบบเสียงครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับหน้าจอครับ ที่มันตั้งค่าไว้อยู่คือว่า มันเป็นระดับ high แบบจะ high ไม่สุดนะ แต่ว่าไม่ได้เปิด frame rate เราก็มาเปิด frame rate เราก็คลิกตามที่พี่คลิกเลยนะ อันนี้มันจะช่วยให้ภาพอะคมชัดขึ้น แต่ว่าโทรศัพท์ใครไหวเราก็มาทางมุมขวานี่สุดเลยที่คำว่า high นะ มันจะสุดไปเลย ภาพมันจะคมมาก เห็นไหมเดี๋ยวคอยดูภาพนะ ในการเนี่ยเลื่อนขนาดเลื่อนยัง smooth เลยเห็นไหม อันนี้เป็นของขวัญนะ เป็นของขวัญที่ว่าผู้เล่นใหม่ เฮ้ยมันก็ดีนะ ได้ห้าร้อยเพชรฟรีๆเลย <laughs> ตอนที่ว่าวีเล่นแรกๆ โอ้โห ตากระเด็นนะครับ แทบจะโหต้องเล่น story เล่นด่านรายวันอย่างเดียวอะไรอย่างเดียวเลย สำหรับการหาเพชรสำหรับผู้เล่นใหม่เดี๋ยวจะมาแนะนำไปทีนะ เน้นย้ำครับให้เล่น story นะ จบ part สองไปขึ้น part สามอ่ะ มันจะเริ่มลง พี วี พี ได้อะไรได้เต็มที่ ใช้เวลาไม่นานอ่ะ ประมาณชั่วโมงกว่าๆเราก็เล่นไปเรื่อยๆ เราเพิ่ม damage ตัวละคร ได้เราก็เปิดได้เลย อันนี้เป็นตู้นะ เดี๋ยวขอลองกดสุ่มนะ สักหนึ่งร้อยดีกว่า อันนี้มันหนึ่ง legend นะ เป็นตู้สำหรับผู้เล่นใหม่ อันนี้เราก็มีอยู่หกร้อยกว่ากว่าเราก็กดเล่นไป ได้ตัวอะไรครับ ดูดวงนะครับ กด skip ไปเลย อ้าว เป็น sparking นะ โอเค หมายเลขยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ก็ตะลุยด่านได้ดีนะ Blast Art แรง อ่า ครบเครื่องอยู่ รู้สึกว่ามีสองชีวิตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอเค นี้เราก็ไปตะลุยด่านกันต่อเลยนะครับผม อ่ะก่อนที่จะไปตะลุยด่านเราก็นี่ครับ ไปเอาหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะ เข้ามา ใส่ทีมก่อน อันนี้มันก็จะสอนอีกแกว่าเออเนี่ยให้ใส่ยังไงยังไงเป็น leader จะได้ buff อะไรอะไรอย่างเงี้ย leader ทีมก็เป็นตัวแรกที่ตำแหน่งชาร์ลอตอยู่นะครับ แล้วก็เออกดได้ยังโอ้ ยังนะยังเพิ่ม ยังเพิ่มไม่ได้นะเราก็เล่นด่านต่อไปเรื่อยนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็เล่นมาได้พอสมควรแล้วครับอยู่ที่ประมาณ part หนึ่ง book สองนะครับ chapter ที่หกนะครับผม เราก็จะมากะเป็นการเพิ่มนะ ดาวตัวละครแบบเว่อร์ๆเลยนะครับไม่ใช่เพิ่มดาวดิเพิ่มเลเวลโอ้ยพูดผิด อ่าเราก็จะจบ quest นี้พอดีนะเราก็กดรับไปให้หมดเลยครับ โอเค นี่ครับ คำว่า อีเวนต์ เห็นไหมอ่าเราคลิกไปเลยด่านตรงนี้มันจะปลดนะ เราก็เข้าไปคำว่า อีเวนต์ พอเข้าไป อีเวนต์ อ่ามันจะเป็น อีเวนต์ประจำวันมันจะมี อีเวนต์ประจำวัน อีเวนต์ quest พิเศษนะที่ได้เพชรฟาร์มเพชรอ่ะมันจะมาจากอีเวนต์นี้แหละครับผม เราต้องปลด story ก่อนครับ <laughs> ประมาณรู้สึกว่า เล่นให้จบ story สองอ่ะง่ายๆถ้ามันปลดมันจะขึ้นไม่เกินไม่ถึง story สาม เขาเรียกอะไร part สาม อืม เห็นไหมอันนี้ก็เป็นด่านรายวันนะถ้าเล่นครบกี่วันนะ มันจะได้วันละห้าสิบ สามสิบเรียงกันไปอันนี้เป็น quest เวจิโต้ มูลค่า quest ที่ยังไม่ได้ทำเลยเนี่ยสองสามพันเหมือนกันนะเออแต่เราไม่ใช่จุดประสงค์ครับจุดประสงค์เราอยู่ตรงนี้ครับผม เราจะ มาเพิ่มนะนี่คลิกมาตรงนี้เลยนะเราจะมาเพิ่ม อ่าเลเวลตัวละครแบบ ใช้หนึ่งร้อยพลังงานให้คุ้มอ่ะ เออไม่ต้องไปกดรอเวลาหรือว่ากดอะไรเลยอันนี้แต่เราต้องไปผ่านด่านนี้ก่อนนะครับเก็บเก็บดาวเหลืองเนี่ยมันเล่นไม่ยากอันนี้เราก็ปล่อยบัสอาร์ตทีเดียวน่าจะตายแล้วนะ ก็ ทนดูไปแป๊บหนึ่งนะครับ มาหมายเลขยี่สิบเอ็ดบอกเจ้าจะไปไหนนี่ไง เรียบร้อยตายแค่นี้ครับตายแล้ว <laughs> เสียเวลาแป๊บเดียวกดตัด คลิปทิ้งดีไหมเนี่ย ไม่ <laughs> เป็นไรดูไปเรื่อยๆแล้วกันครับจะได้ความ smooth และต่อเนื่องนะ อ่า มันก็นี่ครับเป็น ชิ้นส่วนไว้อัพไว้ ซ้อม training เออง่ายๆ อ่าพอขึ้นเป็นดาวเหลืองอย่างนี้แล้วใช่ไหมเราก็กดเลยครับเห็นซ้ายมือสุดไหมครับที่เป็นตัวสีฟ้าๆเราลูดมาเลยครับห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยมันใช้หนึ่งร้อยพลังงานนะ คูณสอง เราก็รอไปเลยครับตรืดตรืดมันก็เมฆสีทองมันครั้งละสิบอ่ะเออมันห้าสิบก็ครั้งละสิบห้าครั้งเท่ากับ ห้าสิบเฮ้ยไม่ใช่เออมันก็ห้าสิบนี่หว่าแต่ทำไมเมื่อกี้มันหมดไปร้อยหนึ่งวะอาจจะบั๊กก็ได้ไม่รู้ <laughs> อาจจะบั๊กก็ได้นะครับ อืม เห็นไหมมันหายไปร้อยหนึ่งอะพลังงาน แล้วเลเวลตัวละครมันเด้งมาเลยครับห้าพันนะ ไม่ต้องไปเล่นด่าน ไอ้นี้เลยเอไม่ต้องไป training หรือว่าต้องเก็บเวลนานเลย นี่ครับทีเดียวใส่หกตัวก็ห้า ห้าพันหกตัวเห็นไหม เออมันหายไปร้อยหนึ่งอะเห็นไหมเมื่อกี้ <laughs> ข้องใจ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มเลเวลตัวละครแบบเร่งรัดนะครับ ไม่ยากนะมีหกตัวเจ็ดตัวกดเลยทีเดียวมันก็ขึ้นห้าพัน ห้าพัน quest ก็จะเด้งแบบโอ้โหกระหน่ำ summer sale เลยเห็นไหมแต่ก่อนที่เราจะจากกันนะครับเราจะมาลองดูกันครับ หนึ่งพัน โคโลกิโตได้มาสดๆตะกี้เลยโอ้ดูครับโค ยู ไอ เหรอเฮ้ยหรือว่าจะไปสุ่มตู้โกเวดีแต่ อย่างว่าครับผู้เล่นใหม่นะเราไม่เอาตังพันสามมาไปเสี่ยงครับเราขอการันตีนี้ดีกว่าครับมีเวลาแค่หกวันเองการันตี แอล เอฟ นะครับเออขอดูเอฟเฟกต์หน่อยได้ไหมผู้เล่นใหม่จะได้เอฟเฟกต์อะไรเนี่ย แอล เอฟ อุ้ยนานนะเพราะว่ามันโหลดอันนี้พี่ทำภาพมืดเพราะว่า ตัดฉากไปไงมาแล้วครับเป็นเมฆสีทองครับ และเป็นซุปเปอร์ไซย่าไม่เป็นนะวิ่งเหาะมาต่อยแล้วก็หลบจวกท้องไป แล้วก็วีอย่างฟิว โอ้โห ธรรมดามากครับแต่ว่าโบลี่ต้องโผล่แน่นอน <laughs> นั่นไงครับโบลี่โผล่เพราะมันการันตี แอล เอฟ นะ นี่ไงโบลี่มาแล้วแล้วก็ฟิวชั่นเป็นเวจิโต้บู ยอชามาแล้วครับเออ มาสิครับบวกเป็นบวก คิดว่าจะได้ตัวอะไรครับ พี่เล็งตัวนี้ครับเบจิโต้นี่คือผ่านด่านง่ายมากเพราะมันทะลุบาร์อาร์แล้วต่อยเพิ่มพลังงานแล้วจั่วการ์ดเพิ่มทุก สามใบต่อหนึ่งตัวละครนะถ้ามีตัวละครใหม่เปลี่ยนมาหนึ่งตัวเราโจมตีการ์ด strike card มันก็จะเพิ่มมา สามใบก็โอเคนะผ่านด่านง่าย damage แรงอืมแล้วโคตรหล่อเท่ครับเป็นตัวอะไร โอ้โหขอมาก็จัดไปครับ จี เอ็ม จี เอ็ม ได้ยินหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห <laughs> อันนี้เราก็เอาไปเพิ่มเลเวลไปเลยนะ แต่ได้แค่ตัวเดียวนะมันก็กระไรอยู่นะแต่ก็แนะนำนะผู้เล่นใหม่กดอันนี้ก่อนดีกว่าครับแต่ถ้าไปตู้โกเบ คาดว่าอีกจะกดไม่ทันแล้วเพราะว่ามันจะไปแล้วอีกไม่เกินสองวันก็จะไปละ แต่ถ้ามันได้ sparking หนึ่งตัวก็เท่ากับมันได้สี่ตัวเลยนะเออเอ้ยถ้ากลับได้ กี่กี่ดาวสี่ดาวไม่ใช่สี่ตัวดิเออ quest มันก็เด้งเนี่ย quest รายวันแนะนำต้องทำให้หมดนะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังปลด story ไม่ถึงนะด่าน cover แล้วก็ พี วี พี มันเลยเก็บไม่หมดนะครับเราต้องเปิดล็อกด่านข้างหน้าให้หมดนะจำไว้ครับเล่น story ไปให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ตอนแรกพี่ก็ไม่เคยเล่นอ่ะปลดล็อกไอ้ ยังไม่ได้เลยเป็นปีนะคือ รอเล่นกิจกรรมข้างนอกสุ่มอย่างเดียวสุ่มสุ่มสุ่ม เพิ่งรู้ไงต้องเล่น story ผมไม่มีเพชรพอไปเล่น story จนจบอ้าวโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วเมื่อก่อนพลังไม่ได้ห้าพันด้วยครับมันพลังมันตันแค่พันหนึ่งแล้วมันขึ้นไปพันห้านะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็มาเป็นสองพันแล้วมันเด้งไปห้าพันยาวเลย อันนี้เราก็รับได้แล้วเห็นไหมถ้าเราปลด story อะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะครับ <laughs> โอเคก็แนะนำเบื้องต้นไปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้า มีอะไรไม่เข้าใจเดี๋ยวพี่จะมาเสริมอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่ขอตัวไปเปิดไอ้พวกการ์ดนี้เล่นๆก่อนนะครับโอเคบ๊ายบายถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วเจอกันขอบคุณครับ